ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท่าเรือแห่งหนึ่งของจังหวัดภาคใต้ครับ กำลังจะเดินทางไปที่เกาะเต่าครับ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ชมกันครับว่าไปทำภารกิจอะไรครับ ครับ รีบไปขึ้นเรือก่อนครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่เกาะเต่าแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ชมทีครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ถึงที่เกาะเต่าครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ โดยปลอดภัย โดยสวัสดิภาพ ตอนนี้ผมจะมาทำภารกิจอะไรที่เกาะเต่าครับ ก็จะเป็นภารกิจโดยการใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะ ด้วยงบประมาณไม่เกิน สองหมื่น บาทครับ ส่วนรายละเอียด เอ่อ ค่าห้องพักเท่าไหร่ที่ไหนอย่างไรถูกค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังทีครับ ครับ แล้วก็ยังไงก็โปรดคอยติดตามชมครับ ครับ ฝากเป็นกำลังใจครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ครับ นี่ก็คือจุดชมวิวครับของ ที่เกาะเต่านะครับ ก็วิว วิว สามร้อยหกสิบ องศา อยู่บนหอคอยครับ ถ้าท่านใดมาก็สามารถมาชมได้เลยครับ ก็มีเสียค่าขึ้นมา ผ่านประตู ห้าสิบ บาท แต่ก็คุ้มครับ ค่าบัตร ห้าสิบ แต่วิวหลักล้านครับ ถือว่าไม่แพงครับ ครับ นี่ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ คือการใช้ชีวิต ครับ มันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดครับ ก็ยินดีรับ ฟังคำติชมครับ การใช้ชีวิตเราก็ ขึ้นอยู่กับว่าเรา ทำอะไรบ้าง ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคม ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น มันก็ถือว่าโอเคครับ ก็ไม่มีผิดไม่มีถูก ทุกอย่างมันก็เป็นประสบการณ์สอน เรา ครับ ที่สามารถนำไปใช้กับชีวิต ได้ในอนาคตครับ ฝากด้วยครับ คลิปนี้ครับ เกาะเต่าเราต้องรอดครับ